สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปไหนไปกันพยาบาลพาไปนะคะ ก็วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปตลาดค่ะ ไปซื้อของมาทำกับข้าวนะคะ ก็วันนี้จะทำข้าวต้มหมูให้พี่เอกกี้ที่รักของเรานะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนางไปฉีดวัคซีนเป็น booster เข็มที่สามมาตัว astrazeneca นะคะ ก็ป่วยค่ะป่วยค่ะป่วย คือโทรมค่ะ โทรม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 ไข้อะนอนป่วยอะค่ะ ก็เห็นบอกว่าเมื่อคืนก็คือมีไข้ทั้งคืนนะคะ ก็ไม่รู้ว่านางวัดไข้หรือเปล่า คือนางก็อัดพารามาเต็มที่นะคะ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยนางขับรถมาจากมาจากหอพักก็คือมามาหาที่บ้านนะคะ ก็ตัวลุมอ่ะ วันนี้เราก็เลยจะไปตลาดไปซื้อของมาทำกับข้าวให้นางกินกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะทำอะไรให้กิน วันนี้จะทำข้าวต้มหมูข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมู
ไม่สิทำข้าวต้มทำข้าวต้มไม่กิน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า สภาพคนป่วยจะเป็นยังไง จะกินอาหารที่เราทำให้กินได้ไหม เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลย เลย ก็จะเก๊ๆกังๆนะ เพราะว่าปกติเขาก็จะคือคอยบอกเราตลอดว่าจะอย่าลืมปลดล็อกเบรกมือ ต้องกดลงนะคะ แล้วก็เลื่อนเกียร์นี่มาที่ตรงตัว R ถอยหลังตัว N ตัว D นะคะ ได้แล้ว let's go ไปเลย กล้องตก ไปละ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 ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านเรานะคะ เราก็ไม่รู้เราจะใส่แมสไปทำไม แต่ก็ใส่แหละ เพราะว่าจะต้องเปิดกระจกสแกนบัตรตอนออกจากหมู่บ้าน เรา contact ให้น้อยที่สุดค่ะ เป็นที่จอดสำหรับมอไซค์ว่ะ เดี๋ยว ไปอีกก็ได้ คือจะบอกว่าตลาดเนี่ย ไม่ว่าจะช่วงกลางวันและกลางคืนอะนะคะ คือแบบ คนจะพลุกพล่านมาก ที่จอดก็จะหายาก แต่ตอนนี้เราเจอแล้ว จะบอกว่าเรามีความสามารถเรื่องการ เข้าจอดมาก แล้วก็จอดไม่ตรงนะคะ เราต้องอีกรอบนึง ไม่ตรงอ่ะ Sorry เขาต้องด่าแน่เลยว่า เฮ้ย ขับรถเป็นไหมเนี่ย เรามีความสามารถเรื่องการ เข้าจอดมาก คือเราก็ขับเป็นแหละ เพราะเรามีใบขับขี่ มีใบขับขี่ มีใบขับขี่ แต่เราแค่ ไม่ได้ขับนาน เพราะว่าเรามีคนขับส่วนตัว อ่ะ โอเค คิดว่าตรงไหม คิดว่าตรงเส้นไหมคะทุกคน นะ แล้วก็ตัว N แล้วก็ เบรกมือ แล้วก็ P โอเค good ปิด ถอน ถอน แล้วก็ ปิดแอร์ ถอด ก็ กดล็อก แล้วก็ไม่ลืมมากระเป๋า กระเป๋าของเรานะจ๊ะ เปิด เออเออ ตรงไหม เอ้ย ไม่อยากจะโชว์ ตรงด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ เราจอดตรงเส้นนะคะทุกคน ถอยเข้าซองของเรา ในรอบ หลายเดือนมากๆที่ไม่ค่อยได้ขับรถ รถคันใหม่มา อุณหภูมิร่างกาย เราจะเอาหมูสับอย่างแรกเลย ไป ไปดูหมูกันค่ะ เอาหมูสับค่ะ ขายยังไงอะคะ
ขีดหนึ่งสิบแปดบาทถ้าโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เอาเอาเอาทั้งหมดตัวนี้ค่ะ หาตังค์กัน คือกระเป๋าจ่ายตลาดก็เป็น กระเป๋าเสื้อผ้าร้านประดับนะคะ ร้านประจำของเรา นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมู ต่อไปก็ผักค่ะ ผักชีต้นหอมใส่ข้าวต้ม นี่ร้านผัก นี่คือสีที่ว่า นี่แล้วกันเนาะ เราไม่ชอบผักชี เราไม่ชอบผักชี เราไม่ชอบผักชีอ่ะ เรา ไม่เอาเอาแค่นี้ เอาแค่นี้แหละ เอาแค่อย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเราว่าจะทำแกงจืดสาหร่ายด้วยอ่ะ สาหร่ายสาหร่ายนี่ไง เจอสาหร่ายแล้ว สาหร่าย ใช่ปะ แล้วก็ดึงลงมา สามสิบบาท สามสิบบาท ไม่ต้องใส่ถุง ซื้อสาหร่ายใส่เต้าหู้ เท่าไหร่คะ ยี่ ค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ของครบแล้ว นี่ อยู่ในกระเป๋าเราหมดเลย คือจะบอกว่าทั้งกระเป๋าตังค์แล้วก็กับข้าว อยู่ในถุงเดียวกันหมดเลยอะ เอาชาเขียวเย็นแก้วหนึ่งค่ะหวานน้อย เท่าไหร่คะ
สี่ห้า
สี่ห้าอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอถ่ายรูปแบบ โอเค โอ้ยเปิดแอร์ก่อนร้อน ขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ นี่ ก็ ขอดูดน้ำชาเขียวเย็นๆให้ชื่นใจก่อน ดูสภาพหน้า อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าเนี่ยเป็นชาเขียวร้านโปรดนะคะ คือถ้าเป็นแต่ก่อนนะก็คือจะกินแบบที่มันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชอบอยู่ใน ใน ในปั๊มน้ำมันน่ะนะก็คือจะชอบ คือเวลากับคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหาง่ายใช่ไหมคือมันมีอยู่ทุกที่ใช่ไหมแล้วเวลาเรากลับบ้านอย่างเงี้ย ก็คือถ้าไปกินร้านอื่นเงี้ยชาเขียวเงี้ยคือแบบบางร้านเขาชงไม่ถูกใจเราอ่ะบางร้านก็คือเป็นแบบชาเขียวมัทฉะซึ่งเป็นคนที่ถามว่ากินมัทฉะได้ไหมก็กินได้นะคะแต่ไม่ค่อยชอบจะไม่ค่อยแบบ คือมัทฉะมันจะมีความความเข้มของชามากกว่าชาเขียวที่เป็นแบบเป็นใบชาโอ้ผม คือนั่นแหละก็อย่างนั้นแหละแล้วมีอยู่ครั้งนึงมาเดินตลาดแล้ว ตอนนั้นคือแบบปั๊มน้ำมันที่มีร้านชาเขียวที่เราชอบเนี่ยอยู่ไกลมากก็คือขี้เกียจก็เลยแบบเจอร้านเนี้ย ร้านเนี้ยแล้วก็เลยลองแบบลองให้โอกาสร้านเขานิดนึงก็เลยแบบไปสั่งใช่ไหมแล้วก็ชาเขียวหวานน้อยตามสไตล์เราที่เรากินนะคะก็เลยแบบกินครั้งแรกก็คือแบบ ว้าวว้าวว้าว คือแบบเออว่ะราคาก็ไม่ได้แพงก็คือสี่สิบห้าบาท นะคะก็ไม่ได้แพงมากนะก็เทียบกับร้านทั่วๆไปที่แบบ ที่เขาขายอ่ะคือแบบสี่สิบห้าบาทแล้วได้รสชาติอย่างเงี้ยคือ มองว่ามันโอเคมันคุ้มค่านะคะแล้วก็เป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้านไม่ได้ไปไกลเลยก็คือแค่ขับรถออกมาจากบ้านไม่ถึงสิบนาทีก็คือได้กินชาเขียวอร่อยๆอย่างนี้ละ เขาชื่อร้านว่า Coffee House นะคะ Coffee House Cafe อยู่ตรง ตลาดลาดสวายนะจ๊ะ ร้านเขาก็น่ารักมากเลยนี่ไม่มีค่าโฆษณานะคะทุกคนคือเราเราแค่รู้สึกว่ามันอร่อยเราก็เลยอยากจะแบบอยากจะบอกต่อถ้าใครมาแถวนี้นะคะก็ลองมาชิมดูหรือถ้าคุณมีร้านที่คุณถูกใจอยู่แล้วก็ แนะนำกันเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสายชาเขียวเผื่อไปแถวนั้นอย่างเงี้ยแถวบ้านของเพื่อนๆเงี้ยก็จะได้แบบ ลองชิมดูเหมือนกัน อืม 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 ทุกคนเราลืม ดีนะยังไม่ได้ออกจากตลาดเนี่ย เราลืมซื้อนั่นไว้ที่วัดไข้ เดี๋ยวไปซื้อที่วัดไข้กันค่ะ ร้านขายยา เดี๋ยวขับรถออกไปแล้วกัน เพราะมันอยู่ด้านหน้าพอดี จะได้ไม่ต้องเดิน คือแบบมันร้อนมาก ตอนนี้ข้างนอกคือแบบ สามสิบห้า องศา เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะทุกคน สามสิบห้า องศา แล้วก็จะขับรถไปนะคะ ป่านนี้คนป่วยคงจะนอนแบบนอน นอนหิวแล้วว่า เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามานะ เพราะว่าตื่นมาอาบน้ำแล้วเขาก็ออกมาหาเราเลย เราไปกันไปกันนะคะ เดี๋ยวก็ใส่แมสนิดนึง อ่า โอเค พร้อม เหยียบเบรก กดเกียร์มือ แล้วก็ อ่า ถอยหลัง คือแบบรู้สึกว่าทำไมขับรถแล้วรู้สึกว่ามันยุ่งยากอะไรขนาดนี้นะคะ เรามีความสามารถเรื่องการ จอดมาก อ่ะ พร้อมนะ จะถอยแล้วนะ ไม่มีรถแล้ว โอเค โล่งนะคะ ไปร้านขายยากันค่ะ เลย let's go อุ้ย เรากดลืมกด I stop นะคะทุกคน เราลืมกด I stop ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปร้านขายยากัน ตอนนี้จอดแล้วปิดแอร์ แล้วก็ปลดล็อก แล้วก็เอากุญแจไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมตังค์นะคะ เป็นคนที่แบบขี้เกียจพกกระเป๋าตังค์อ่ะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบถ้าสแกนได้ก็คือสแกนจ่ายเลยอ่ะ คือเราสัมผัสเงินสดให้น้อยที่สุดอ่ะ แต่วันนี้คือกดตังค์มาแล้วก็ต้องใช้เงินสด ไป ไปกันไปกัน เฮ้ย เรา เรายังไม่ดับเครื่องเลย ชึบ อืม ซื้อที่วัดไข้ค่ะ
จ้าเทอร์โมมิเตอร์นะ อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
แปดสิบห้าจ้ะ
ได้มาแล้วนะคะ ที่วัดไข้ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าไข้ลดหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะลดแล้วแหละ เพราะเราเช็ดตัวไปแล้ว ไปกันไปกันกลับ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  โอเค ได้เวลากลับไปทำกับข้าวสักที เราออกมาตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้เที่ยงห้าสิบแล้ว เราก็จะจอด ค่ะ น่าจะล่มแหละ ถึงแล้ว เดี๋ยวทำกับข้าวกันค่ะ
ดี
ไป ไปกินข้าวกัน
ฝนตกปะน่ะ
ปาเปิดพัดลม เย็นยัง เดี๋ยววัดไข้ให้ โอ้ยไข้น่าจะลดแล้วเนี่ย ไปไปกินข้าว
อืม
มา เร็วมากินข้าวจะได้กินยา ไป ไปสิ อร่อยเปล่า
อืม
เรายังไม่ได้ชิมเลย
อร่อย
ชิมก่อน
อร่อย
อร่อยยัง ยังไม่ได้ชิมแกงจืดหนูเลย
ชิมแล้ว
ยัง เค็มปะ
อร่อย
อร่อยจริงเปล่า
อืม ร้อน
หนูข้าวต้มคือแบบอืดหมดแล้วอะ หนูน่าจะใส่ข้าวเยอะไป โอ้
เอ้ย ร้อน
อันนี้ อันนี้ แกงจืดสาหร่าย เต้าหู้หมูสับ มีอะไรก็ใส่ใส่ไป อันนี้คือแบบ นี่ข้าวต้ม คือแห้งหมดแล้ว นึกว่าข้าวสวยคลุกหมู เนี่ย ข้าวต้มเราคือแบบ
ร้อนนะร้อนนะ
เหรอ คือแห้งมาก เหมือนแบบ เหมือนข้าวสวยมาคลุกหมูใส่น้ำซุปเงี้ย เดี๋ยวขอชิมหน่อย จืด จืดปะ ไม่จืดใช่ไหม จืดเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ หนูก็ว่าจืด อืม อืม แกงจืดสาหร่ายก็จืดปะ
อร่อย อร่อย อร่อย
จืดเนาะ อืม เนี่ยแกงจืดมันจะได้จืดๆ โอเคทุกคนเราจะไปวัดไข้กันนะคะ เราจะมาทดสอบเครื่อง แกะไปแล้วแหละ แต่ยังแกะไม่เสร็จ นี่ ก็นะคะ ทดสอบวิธีใช้งาน โอเค เดี๋ยวไปลองวัดกันนะคะ อันนี้คือ นี่นะ เออมันกลับหัว โอ้ย โอเค ช่างมัน เดี๋ยวไปลองวัดไข้กันค่ะ ไปดูกันว่า จะมีไข้ไหม แต่ไม่เหลือ รัก วัดไข้ ร้อนปะ อุ้ย ทำไมร้อนอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยววัดไข้นะ เดี๋ยวเราจะวัดไข้นะคะ ดูสิ มา เอาข้างไหนข้างนี้ กินยาไปล่าสุดกี่โมงนะคะ
เก้าโมงสี่สิบ
ยังไม่ได้กินเลยใช่ไหมตอนเก้าโมงสี่สิบกินไปกี่เม็ด
สอง
ฮะ ก็สองอีกแล้วเหรอ ก็เป็นทั้งหมดกี่เม็ดอะ เมื่อเมื่อวานเมื่อวานกินไปหนึ่งก่อน แล้วก็สองแล้วก็หนึ่งเม็ดก่อนนอนใช่ไหมเป็นสองแล้วตอนตีสี่สองเม็ดเป็นสี่ถูกปะแล้วตอนเก้าโมงกินอีกสองเหรอ สี่ห้าหกหกเม็ดแล้วอะ โอเค ลองแล้วนะคะทุกคน สามแปดจุดสี่
อืม
โอ้ เห็นไหม สามแปดจุดสามแปดจุดสี่ แต่คิดว่าน่าจะลดแล้วแหละ เพราะเราเช็ดตัวไปแล้ว เช็ดตัวนะ
อืม
ที่รัก
อืม
เป็นไงบ้างเนี่ย
อืม
เดี๋ยวขอตัวไปเช็ดตัวก่อนนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้เช็ดตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดไข้ดูนะ ว่าหลังเช็ดตัวจะลดลงไหม ที่รักหนูขอวัดไข้หน่อย หนีบนะจ๊ะ ติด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  ไม่รู้ไข้จะลดเปล่า แต่ว่าตัวเย็นแล้วนะ เย้ที่รัก
อืม
ไข้ลงแล้ว เย้ที่รัก สามเจ็ดจุดห้า
อืม
สามเจ็ดจุดห้า Mission complete นะคะ ตอนนี้เราวัดไข้ได้ สามสิบเจ็ด จุดห้า นะคะ เช็ดตัวลดไข้นะคะ ยาพาราคือแบบกินแล้ว ไข้ไม่ลง ต้องอาศัยการเช็ดตัวด้วยนะ อย่ากินยาอย่างเดียว ค่ะ สำหรับ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือจบลงแล้วนะคะ ก็คือคิดว่า complete แล้วล่ะนะคะ ก็คือในการดูแลคนป่วยนะคะ ก็คือ อ่า คนป่วยของเรา ไปฉีดวัคซีนมานะคะ เมื่อวานแล้วก็พอกลับกลับมาเนี่ยก็คือป่วยเป็นไข้นะคะ ก็เห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยกินพาราไปแล้วหนึ่งเม็ดนะคะ น่าจะตอนประมาณหกโมงเย็นทุ่มหนึ่ง แล้วก็ก่อนนอนนางก็กินไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะ รวมกันเป็นสองเม็ดนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าตอนตีสี่กินอีกสองเม็ดนะคะ รวมกันก็คือเป็นสี่เม็ดนะคะ แล้วก็ก่อนตอนตอนเก้าโมงเช้าก่อนออกมาก็กินไปแล้วสองเม็ดนะคะ ซึ่งพอมาถึงที่บ้านเนี่ยก็ยังเห็นตัวลุมอ่ะ เป็นแบบเป็นไข้อ่ะ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวไปซื้อที่วัดไข้ดีกว่า อยากจะรู้เหมือนกันว่ากินพาราไปหกเม็ดเนี่ยจะเป็นยังไง เลยไปหาซื้อที่วัดไข้มาให้นะคะ ก็มาวัดกันเนี่ยหลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยคือตอนนั้นเหมือนกินข้าวไปตอนบ่ายสอง ก็คือเก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ก็หลังกินยาไปประมาณห้าชั่วโมงนะคะ ไข้ขึ้นมาประมาณสามสิบ สามแบบสามเท่าไหร่นะท่านดักเมื่อกี้ ขึ้นมา สามสิบแปดจุดสี่ นะคะ ซึ่งถามว่ากินยาอีกได้ไหม มันก็ที่จริงมันก็มันก็ได้แหละ มันก็ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง ถ้ามีไข้ แต่เราเห็นว่ามันมันกินเยอะแล้ว ปกติยาพาราเขาจะบอกว่าห้ามกินติดต่อกันเกินห้าวันถูกต้องไหมคะ แต่เนี่ยเรากินสองวันเรากินไปทั้งหมด หก เม็ดแล้วอะ ภายในระยะเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเรามองแล้วว่ามันเยอะไปนะคะ ก็ต้องใช้หลักการก็คือ เทปิสบันนะคะ ก็คือการเช็ดตัวลดไข้นะคะ เป็นการหลักการพยาบาลเบื้องต้นเลยนะคะ เป็นการเช็ดตัวลดไข้นะคะ ถ้าใครอยากรู้เนี่ยใน YouTube มีนะคะ หรือถ้าอยากให้สอนวิธีการเช็ดตัวที่ถูกต้อง คอมเมนต์ในคลิปนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปสอนหลักการเช็ดตัวลดไข้นะคะ ซึ่งสาเอ๊ะ พูดผิด ซึ่งเราสามารถทำได้ complete แล้วก็ success นะคะ เนื่องจากว่าไข้ลดลงมาจาก สามสิบแปดจุดสี่ ลงมาเหลือ เท่าไหร่ที่รักเมื่อกี้ สามเจ็ดจุดห้านะคะ ซึ่งถามว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยก็ยังถือว่ามีไข้ไหม ก็ยังถือว่ามีต่ำๆนะคะ เพราะว่าค่าปกติก็คือ สามสิบหกจุดสี่ ถึงไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เออ สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ sorry นะคะ หลักการของของอุณหภูมิปกติก็คือ สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ ซึ่งเมื่อกี้เราวัดหลังเช็ดตัวแล้วมันได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ยังถือว่าเป็นไข้ต่ำๆ ก็แปลว่าเราอะเช็ดตัวได้ ได้ ได้อะไรอะ ได้อะไร ได้แบบ ได้ถูกต้อง ได้ ได้ถูกต้องตามหลักการ ได้ประสิทธิภาพ เออ หนูต้องการคำนี้แหละค่ะ เราเช็ดตัวลดไข้ได้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าแคร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้จบแค่นี้นะคะ อยากรู้อะไร อยากทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะ หรืออยากรู้หลักการพยาบาลอะไรเบื้องต้น สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คนป่วย รัก รัก เปิดหน้าดูหน่อยสิ บ ย